เขาเรียกว่าพระกริ่งเพชรสุรินทร์รุ่นสอง
อืม
เป็นเนื้อธาตุกายสิทธิ์ปีสองห้าสี่หกนี่ครับ
ครับ ครับ
เสกยาวนานถึงห้าปีนะครับ
อืม
เป็นฐานเงิน
ครับ
หาชมได้ยากแล้วครับ
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับเหรียญเสมาขุดสะฉลุเนื้อเงิน
อืม ครับ
เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมตลอดกาล
ครับ
แล้วก็ของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคาก็จะมีทั้งเหรียญหยดน้ำเนื้อเงิน
อ่า
หยดเหรียญหยดน้ำมนต์นะครับมีมีเนื้อเงินแล้วก็มีเนื้อทองแดง
นี่นะ อ่า
เล็กๆน่ารักพกพาสะดวก
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องราง
อืม
ก็จะเป็นตะกรุด ตะกรุดน้ำเป็นตะกรุดน้ำหล่อรุ่นสองนะครับนี่ครับ
นี่นะ ครับโอ้
หาชมได้ยากอีกหนึ่งรายการเป็นตะกรุดโป่งฟ้าครับนี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆแล้วก็จะมีนี่ครับสำหรับท่านที่ไม่ไหวพระกิ่งเพชรสุรินทร์ก็แต่แนะนำให้บูชาเป็นพระชัยวัดเพชรสุรินทร์
ครับ อืมครับ ครับ อืม อ๋อครับ
เป็นพระชัยวัดเพชรสุรินทร์นะครับ
ครับ
เป็นเนื้อนวริศมีมาแบ่งด้วยกันสามองค์
อืม
ก็จะมีทั้งนี่เลยครับสมเด็จมหาปรารถนา
ครับ
ที่ มวลสารจัดจ้านมาก
อืม
ด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่หงส์
ครับ
แล้วก็อีกหลายรายการสักครู่รีวิวให้ชมกันครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Sornor Channel นะครับ ที่ YouTube นะครับวันนี้ ทางช่องก็จะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี มาชมพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ที่ร้านแจ็คเสมา พันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ วันนี้ทางร้านแจ็คได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้ว เปิดราคาให้ทุกรายการนะครับ ทุกรายการที่ทางร้านแจ็คมาให้ท่านผู้ชมได้ชม เขารับประกันแท้ทุกองค์นะครับ แล้วก็ราคาที่เขาแจ้งไปท่านผู้ชมก็ชมดูนะครับรายการไหนถูกใจราคาที่เขาแจ้งเราพอใจที่จะบูชาได้ก็สามารถทัก ทาง ไอ ดี ไลน์ เขาหรือเบอร์โทรเขานะครับเดี๋ยวทางช่องจะ ขึ้นให้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมเลยนะครับวันนี้มีรุ่นไหนกันบ้างครับที่ทางร้านแจ็คเสมาจะนำพระเครื่องและเครื่องรางของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับไปชมพร้อมกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับแจ็คเสมานะครับวันนี้เขาจะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญรุ่นไหนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดเป็นวันที่ยี่สิบสามนะครับ
ครับ
ทางร้านเราก็ไม่ได้ทำ อี พี เกี่ยวกับหลวงปู่หงส์มานาน
อ่าฮะ
วันนี้ผมก็อยากจะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์พระโพธิสัตว์แห่งแดนอีสานใต้พระผู้มากด้วยเมตตาอีกหนึ่งรูปของภาคอีสานนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
อยากจะเอาพระย่อยๆราคาไม่สูงมากด้วยสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีก็อยากจะให้
อืม ครับ อืม
เอฟ ซี ทุกท่านมีของดีของอ่าดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคาไว้บูชากันนะครับ
ครับไปชมองค์แรกก่อนเลยครับท่านผู้ชม
รายการแรกนะครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่าพระกริ่งเพชรสุรินทร์รุ่นสอง
ครับ อืม
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นเนื้อธาตุกายสิทธิ์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ ครับ
จำนวนการสร้างน้อยมาก
อืม
องค์นี้หมายเลขสองสี่เก้าพระกิ่งรุ่นนี้เป็นพระกริ่งที่มีประวัติการปลุกเสกยาวนานถึงห้าปี
ครับ อืม ครับ
โดยหลวงปู่หงษ์ปลุกเสกตั้งแต่ปีสองห้าสี่หก
ครับ
จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
โดยลูกศิษย์ที่จองไว้ ได้รับพระในเดือนตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบ
นี่นะ
พิธีปลุกเสกฉลองมงคลเก้าสิบปี
ครับ
หลวงปู่จารย์ราชฐานพระด้วยตนเองทุกองค์
อืม
พระกริ่งรุ่นนี้นับเป็นตำนานแห่งพระกริ่ง
ครับ
เป็นพระกริ่งที่ดีที่สุดอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่หงษ์
อืม
ซึ่งหารุ่นอื่นเปรียบเทียบได้ยาก
ครับ
ในเรื่องของชนวนมวลสารรวมทั้งการปลุกเสกของดีของวิเศษล้ำค่ายอดปรารถนาในสายพระเครื่องหลวงปู่หงษ์
ครับ
ควรค่าแก่การบูชายิ่งนักครับ
ครับ
พระกริ่งเนี่ยจำลองมาจากหลวงพ่อเพชรสุรินทร์ที่เป็นพระประธานอยู่ใน
อืม
ปราสาทเพชร ที่สุสานทุ่งมนนะครับนี่ครับก็กริ่งดัง
อืม ครับ
ฟังชัด
อืม ครับ
ด้านในก็จะอุดของมงคลหลายอย่างทีเดียว
ครับ อืม
ใต้ฐานก็จะมีรอยจานหลวงปู่หงษ์
อ่าฮะ
ตอกโค้ดดอกไม้กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ก็จะตอกหมายเลขกำกับด้วยนะครับ
อืม
ด้านในบรรจุของมงคลหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเกศาชานหมาก
ครับ
สีผึ้งอะไรก็แล้วแต่ครบ
อืม
สุดๆจริงๆครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิม
อืม
ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการเช็ดไม่ผ่านการล้าง
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
องค์ต่อไปนะครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเสมาขุดสะ
อ่าฮะ อืม
ฉลุเนื้อเงิน
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
จำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมา
อ่า
ปรากฏรูปหลวงปู่หงษ์นั่งจับเข่า
ครับ อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่หงษ์
ครับ
นี่ครับปรากฏฉลองอายุ แปดสิบ ปี นี่ครับปรากฏรุ่นหนึ่ง
อืม ครับ
สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
อืม
พระชุดนี้ดีมากๆไม่เคยทำพระชุดใด
ครับ ครับ
ให้นานแบบนี้
อืม
ดีทุกอย่าง
ครับ
ถ้าไปใช้แล้วไม่ดีเหมือนอย่างที่พูด
อืม
ขอให้พระตายวันละร้อยหน
ครับ
อมตะวาจาหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิม
ครับ
ไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ตอกโค้ดณกำกับบริเวณตรงสังคตินะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับน่าบูชามากครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หกหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอไปนี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญหยดน้ำมนต์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อเงิน
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
จำนวนการสร้าง ห้าพัน องค์นะครับ
อือฮึ
นี่ครับเป็นเหรียญเล็กๆลักษณะคล้ายกันกับหยดน้ำมนต์เขาเลยเรียกว่าเหรียญหยดน้ำมนต์
อ่าฮะ ครับ
บางคนก็เรียกเหรียญเม็ดกระดุม
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่หงษ์หน้าตรงครึ่งองค์
อืม
ด้านด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันครูหลวงปู่หงษ์นะครับ
ครับ
เหรียญหยดน้ำมนต์เนี่ยเป็นรุ่นเสาห้ามหาบารมี
ครับ
ถือเป็นรุ่นแรกของทางกองทุนปลูกป่า
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญโดยอาจารย์ยุทธนันท์ที่ได้ตั้งใจ
อืม
จะจัดประกอบพิธีกรรมต่างๆแบบขอมโบราณที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นครั้งแรกซึ่งในวันนั้นตรงกับวันเสาร์ที่ห้าเมษายนสองห้าสี่สาม
ครับ
ถือเป็นพิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่ครั้งเดียวเลยทีเดียว หนึ่งในส่วนนี้เหรียญหยดน้ำมนต์มีจำนวนการสร้างด้วยกันสามเนื้อ
อือฮึ
ก็จะมีเนื้อทองคำห้าสิบองค์
ครับ
เนื้อเงิน ห้าพัน องค์ แล้วก็เนื้อทองแดง
อืม
ห้าหมื่น องค์นะครับ
ครับ
นี่ครับสภาพสวยเดิมๆ
อืม
เป็นองค์เล็กก็จริงแต่ว่ารายละเอียดคมชัดมาก
ครับ
นี่ครับเนื้อเงินเนี่ยทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครเวใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
สำหรับท่านที่ไม่ไหวเนื้อเงิน
อืม
ทางร้านเราก็จะมีเนื้อทองแดงมาแบ่งนะครับ
อ่าฮะ
มีด้วยกันวันนี้ก็สอง สี่ หกประมาณ หก เจ็ด องค์นะครับ
ครับ
สภาพคัดสวยแดงเดิมทุกองค์
อืม
นี่ครับเนื้อทองแดงสร้าง ห้าหมื่น องค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีเจ็ดองค์นะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่า ตะกรุดโป่งฟ้า หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญหรือเรียกว่าตะกรุดน้ำรุ่นสองเป็นตะกรุดหล่อนะครับ
อืม ครับ
เป็นรุ่นเมตตามหาบารมีเสาห้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
เป็นเนื้อนวลิตต่อโคดหง องค์นี้หมายเลขสองหกเจ็ดนะครับ
อืม ครับ
นี่ครับที่บอกต่อโคดหงก็จะต่อโคดหงกับกับบริเวณนี้นะครับ
อ่าฮะ
หมายเลขสองหกเจ็ดต่อกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
หัวท้ายนี่ก็จะมีสีผึ้งด้วยนะครับนี่ครับ
อ๋อครับ
มีสีผึ้งอยู่ด้านใน
อ่า
นี่ครับ
ครับ
เรื่องตะกรุดนี่หลวงปู่หงนี่ก็ไม่เป็นสองรองใคร
ครับ
แม้กระทั่งหลวงปู่ทิมอิสริโกยังบอกว่า พระชื่อหงเก่งตะกรุดอยู่เพชรบุรี
อืมครับ
นี่ครับ องค์นี้สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิม
ครับ
มีโค้ดมีเลขเล่นง่ายเล่นจบ
อืม
เช่าไปไม่ต้องนอนสะดุ้ง
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงดอกละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีดอกเดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
สำหรับท่านที่ไม่ไหวพระกริ่งเพชรสุรินทร์ขอแนะนำเป็นนี่เลยครับ
อืม ครับ
พระชัยวัฒน์เพชรสุรินทร์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ องค์นี้เป็นเนื้อนวลิตเนื้อนวลิต
ครับ
รุ่นเสาห้ามหาบารมีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
จำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
ใต้ฐานอุดผง เทพประธานพร
ครับ
พิธีพุทธาภิเษกเสาห้าเป็นครั้งแรกที่จัดพิธีแบบของโบราณครั้งยิ่งใหญ่
อืม
เพื่อฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมซึ่งโบราณถือว่าเป็นวันที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์เพราะแรงด้วยวันเดือนและปี
ครับ อืม อืม
ทั้งได้ประกอบพิธีอัญเชิญครูบาอาจารย์หลวงปู่แบบโบราณเต็มสูตรเต็มพิธีเป็นครั้งแรก
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสามองค์
อืม
ก็จะมีหมายเลขสี่ศูนย์สองหมายเลขสามเก้าสี่
อืม
และหมายเลขสามเจ็ดห้า
ครับ
นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นพระพุทธ
อืม
นั่งมารวิชัย
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นศิลปะแบบขอม
อืม
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
อุดด้วยผงตอกหมายเลข
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสามองค์
อืม
สภาพคัดสวยเดิมๆ
ครับ
ทุกองค์ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
อ่าฮะ
มีสามองค์นะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับเอาใจคนชอบพระสมเด็จกันบ้างนะครับ
อือฮึ
เขาเรียกว่าสมเด็จมหาปรารถนาหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
เป็นเนื้อว่านปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดรุ่นมหาปรารถนา
อืม ครับ
ลักษณะก็จะเป็นสมเด็จพิมพ์สี่เหลี่ยม
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หงษ์
ครับ
นี่ครับองค์นี้สภาพคัดสวย
อืม
มาพร้อมซองเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชาครับนี่ครับ
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับสำหรับท่านที่ทำอาชีพค้าขายหลวงปู่หงษ์บอกว่าให้ห้อยหลวงพ่อโสธร
อืม อืม
เขาเรียกว่า รูปหล่อหลวงพ่อโสธรขนาดห้อยคอหลวงปู่หงษ์พรหมัญโญปลุกเสก
ครับ
เป็นเนื้อชนวนบรรจุผงรุ่นฉลองศาลาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อ่า
เป็นรุ่น ฉลองศาลาจัดสร้างครั้งแรกและครั้งเดียวโดยมีวัตถุประสงค์เป็นการฉลองอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
ครับ
และเพื่อสืบเสริมเติมต่อชะตาอายุถวายหลวงปู่หงษ์หลวงพ่อโสธรรู้กันดีอยู่แล้วว่า ขอได้ไหว้รับพุทธคุณคุ้มครองป้องกันมีโชคมีลาภ
อืม ครับ อ่าฮะ
ค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ครับ
นี่ครับเป็นรูปหล่อลอยองค์ขนาดห้อยคอ
อืม
นี่ครับด้านหลังก็จะปรากฏณเมติ
ครับ
อายุ แปดสิบเจ็ด ปี
อืม
ใต้ฐานก็จะต่อโคดณเมติอุดผงพุทธคุณ
ครับ
นี่ครับ
อืม
สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับเอาใจคนชอบเครื่องรางกันบ้างครับ
อือฮึ
เขาเรียกว่า เบี้ยแก้จนหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
เป็นรุ่นอายุยืนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
จานหมึกใต้ใต้ท้องเบี้ย
อืม
อุดมวลสารสุดเข้มขัง
ครับ
เบี้ยแก้ได้ทั้งแก้ได้ทั้งกัน
อืม
จานหมึกสุดเข้มขังปิดแผ่นยันณเมติ
อ่าฮะ
พุทธคุณครอบจักรวาลด้านคงกระพันสามารถป้องกันสัตตาวุธได้มากมายหลายชนิด
ครับ
มีดไม้ของแหลมกันเขี้ยวงากันสัตว์มีพิษได้ดี
อืม ครับ
ด้านแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือการถูกทำร้ายแคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณคุณไสยพูดผีปีศาจมนต์ดำ
อืมครับ
ลมเพลมพัด
อืม
ด้านร้ายกลับร้ายกลายเป็นดี
อืม
นี่ครับเบี้ยแก้ก็จะจานหมึกสีทองนี่ครับรอบตัวเบี้ย
อ่าครับ ครับ
นี่ครับ ใต้ท้องเบี้ยก็จะมีโค้ดแผ่นยันหน้าเมติ
อืม
อุดด้วยผงครับ
ครับ
น่าใช้น่าบูชา
อืม
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสี่ตัว
อืม
นี่ครับสี่ตัว
ครับ
สภาพสวยเดิมๆ
อืม
พร้อมซองเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงตัวละ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีสี่ตัวนะครับใครไปใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ
อืม
เขาเรียกว่าพระผงหลวงปู่หง หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นเนื้อผงผสมชานหมากปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ อืม ครับ
นี่ครับลักษณะก็จะเป็นพระผงทรง รูปไข่
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่หงนั่งสมาธิแบบเต็มองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม
อืม
เป็นเนื้อผงผสม ชานหมาก
ครับ
น่าใช้น่าบูชาทีเดียวครับ
ครับ
นี่ครับองค์นี้สภาพสวยมากครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับรูปหล่อพระแม่ธรณีบีบมวยผม
อืม
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นเนื้อสำริด
ครับ อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ารุ่นพระแม่ธรณีจำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย องค์
ครับ
ใต้ฐานอุดผงต่อโค้ดณเมติ
อืม
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสององค์ก็จะมีหมายเลขสี่ศูนย์ห้าและก็หมายเลข
อืม
แปดหนึ่งหกนะครับนี่ครับ
ครับ
นี่ครับลักษณะก็จะเป็นรูปหล่อพระแม่ธรณีบีบมวยผม
อืม
ใต้ฐานต่อโค้ดณเมติ
ครับ
ตอกหมายเลขแปดหนึ่งหกอุดผงพุทธคุณ
อืม ครับ
นี่ครับวันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสององค์
อ่าฮะ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมซองเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีสององค์นะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ พระสังกัจจายยิ้มบายนหลวงปู่หงษ์พรหมัญโยเป็นเนื้อสำริดเป็นรุ่นธนสารสมบัติปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
อ่าฮะ อืม ครับ
จำนวนการสร้างถ้าจำไม่ผิดน่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย องค์เนี่ยครับ
ครับ
ลักษณะก็จะเป็นพระสังกัจจายนี่ครับ
อืม
หลวงปู่หงษ์พรหมัญโยปลุกเสก
ครับ
ต่อโคดณเมติอดด้วยผงพุทธคุณ
อืม
นี่ครับสภาพสวยเดิมๆบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
ครับ
มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก
อืม
น่าใช้น่าบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ พระปัทวีธาตุหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นเนื้อปัทวีธาตุปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
จำนวนการสร้างหลักพันองค์
ครับ
องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะโกดโคดณเมติเป็นรุ่นที่หลวงปู่หงษ์
อืม
ตั้งใจทำ
ครับ
กรรมวิธีแบบโบราณสุมไฟแกบแบบโบราณ
อืม
ครบธาตุสี่ดินน้ำลมไฟน่าใช้น่าบูชาทีเดียว
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการสุดท้ายของ อี พี นี้ครับ
ครับ
ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับขุนแผนชัยวรมันรุ่นแรก
อืม
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
ครับ
เป็นเนื้อผงกุเก่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างน้อยสภาพสวยเดิมๆ
อืม
คาบกุคาบปวกเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ อืม
ถือว่าเป็นรุ่นที่รวบรวมมวลสารสุดเข้มขัง
ครับ
มีผงบังคับน่าใช้น่าบูชา
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสามองค์
อืม
ทางร้านออกบูชาเพียงองค์ละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีสามองค์นะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
วัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์วันนี้ทางร้านเราก็จะมีมาแบ่งประมาณนี้ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม วัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์นะครับแล้วก็เครื่องรางของขลังนะครับที่ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ทุกรายการนะครับ ทางร้านแจ็คเสมารับประกันแท้นะครับตลอดชีพนะครับแล้วก็ราคาที่ทางร้านแจ็คแจ้งไปนะครับท่านผู้ชมก็พิจารณาและดูว่าเหมาะสมกับ รายการที่เขาแจ้งไว้หรือเปล่านะครับถ้าเราชอบหรือพอใจ รายการไหนและก็พอใจราคาที่เขาแจ้งไว้เราสามารถที่จะบูชาได้สามารถโทรมาคุยกับเขานะครับหรือจะแอด ไอ ดี Line มาก็ได้นะครับเดี๋ยวไปขอ ไอ ดี Line กับเบอร์โทรกับเขานะครับว่า เบอร์โทรและ ไอ ดี Line อะไรนะครับเบอร์โทรอะไรนะครับ
เบอร์โทรผมนะครับสามารถโทรมาได้ที่
ครับ
ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ไอ ดี Line นะครับให้ติ๊ก ไอ ดี แล้วก็ใส่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลหรือพื้นที่ใกล้เคียง อยากจะมาชมองค์จริง สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิ ชั้น สาม ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
ร้านผมเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง ห้า โมงเย็นสำหรับท่านที่มาไม่ถูกก็สามารถโทรมาถามเส้นทางได้นะครับ
ครับ
หรือจะให้ผมแชร์ location ให้ก็ได้ครับผม
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ก็มีเบอร์โทรและ ไอ ดี Line นะครับ สามารถโทรมาคุยหรือ แอด ไอ ดี Line มาคุยกับเขานะครับ ถ้า แอด ไอ ดี Line ไม่ได้แนะนำนะครับ ให้โทรมาคุยกับเขาก่อนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ฝากติดตามในเพจฟอร์ม YouTube นะครับ ช่องแจ็คเสมา เอฟ ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ ก็สามารถไปติดตามได้นะครับ ก็วันนี้ทางช่อง Sornor Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาที่นำพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญมาให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ได้ชมได้ติดตามอัปเดตกันนะครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะคร
ขัอบคุณครับ
บ
สวัสดีครับ